ที่เรามีประเด็นกันใช่ไหมเมื่อวานนี้ที่เองไปตีของแล้วดาบเฮียตกอะราคา
ใช่ครับใช่ใช่
ดาบอันนั้นอะเป็นหมื่นเลยนะถ้าเอาไปขายเป็นหมื่นเลยนะแล้วกูต้องเล่นสับของอย่างงี้ปะเนี่ยให้กูจะเล่นได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องเล่นแบบนี้เลยพี่ถ้าเล่นวอลอะ
โหดฟู่เลยวะ
พี่ก็ต้องบินหลบไปหลบมากินแอปเปิลทองอะไอ้ที่หนึ่ง
โอ้เกาะแตกหมดอะพี่ไอ้เหี้ย
เออมันทำมิ่งด้วย
เกาะแตกหมดอะ
มาลีจะเป็นที่หนึ่งได้คือ
โอ้โหเกาะมึงออฟมาโคตรเยอะเลยนะ
โอ้แตกหมดตัวไอ้เหี้ย
Y8
อันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของน้องคนนึง อ่ะอันนี้คุยประเด็นเรื่องน้อง209 เนาะที่ไปเล่นกับเฮี
30 ตะเมินเฉย 500ตะเทปกราบตีนไหนกราบ30 บ้างดีคะ
ยฟังผมนะ ผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้เข้าข้างเฮียนะคือไอ้น้องที่มันชื่ออะไรวะไอ้ดุยน้องมันชื่ออะไรวะที่เราจ้างมันฟาร์มอะ ชั่วโมงละ100อะ ดุย น้องมันชื่ออะไรนะ น้องชาย
User was moved to your channel.
อันนี้ผมเรียกน้องมา TS3 นะคุณดู
ครับครับพี่
อันนี้เองแนะนำตัวอันนี้พี่ stream อยู่นะ ตอนแรกอ่ะผมก็เพิ่งตื่นมาดู ผมเพิ่งตื่นมาดูว่าที่เรามีประเด็นกันใช่ไหมเมื่อวานนี้ที่เองไปตีของแล้วดาบเฮียตกอะราคา
ใช่ครับใช่ใช่
ดาบอันนั้นอะเป็นหมื่นเลยนะถ้าเอาไปขายเป็นหมื่นเลยนะ เอาจริงๆพอออฟมันออฟโหด
โอ้
เพราะว่าเติม
เอาโหดมากพี่เอาโหดมากครับ
4-5 พันอ่ะก็ไม่รู้จะได้ดาบอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
ผมคืนไม่แล้วผมคืนไม่แล้วผมไม่อยากได้
คือน้องอ่ะมันถามว่ามันจะคืนเฮีย นั่นแหละน้องผมก็บอกคือแล้วแต่เรา
กูไม่เชื่อว่ามึงทำเอง มึงไม่มีทางไม่จริง มึงทำไม่ได้หรอกแบบนี้ สวยเกินไปเปล่า
ถามแอตตาดูก็ได้ว่าผมทำเองหรือเปล่า ผมก็อยู่ไอ้น้องไอ้บ้านข้างในเนี่ยพี่ทำเองไหม
ใช่ครับพี่ทำเองพี่เล่นตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่บ่ายเลยพี่นั่งทำผมเห็นพี่นั่งทำอ่ะ จริงพี่
ลองถามคนในเมืองก็ได้ อะไรตัวเลื้อนเลยเอสตาเย็ดแม่ TPA หาค่าคนเซิร์ฟธรรมดา คืออะไรวะเซิร์ฟธรรมดาคืออะไร
เซิร์ฟธรรมดาไงพี่เซิร์ฟพวกสร้างบ้านธรรมดาเซิร์ฟเวอร์ธรรมดา
อ๋อมึงไปเต็มระบบมาเหรอ
ด่าอีปริมให้หน่อยครับ
ไอ้ผมก็ TP ไปเขารับผมเขาตี
มันงอนผม
มันก็
ผมก่อนอ่ะผมก็เลยสวนก็คืนแล้วเขาก็มาร้อง
ช่างมันไอ้ตรงนั้นอ่ะก็คือ มันห้ามกันไม่ได้หรอกจะตีหรือไม่ตีอ่ะขนาดพี่ออกไปพี่ยังโดนตีนเลย
<laughs>
ฟังคือแป๊บนึงคือทีเนี้ย น้องมันบอกว่าผมตอนแรกอ่ะมีคนบอกว่าน้องมันโปรผมก็เลยแบบว่า ตอนแรกผมก็ ถ้าไม่ผมไม่เห็นกระตาผมก็ไม่เชื่อแต่ทีเนี้ยผมอ่ะให้น้องมันเล่นให้ดู ครับแบบว่ามันอันนี้หรือเปล่า ว่ามันโปรจริงหรือเปล่า เล่นโหดเล่นโหดครับผมไปดูมาแล้วผมไปดูมาแล้วแล้วก็นั่งดูอยู่กับภูมิอยู่กับสายฟ้า เดี๋ยวลองถามสายฟ้าดูก็ได้
User was moved to your channel.
เขาจะให้มันเล่นให้ดูไหมล่ะ
ครับพี่ชาย
นี่อันนี้พี่ stream อยู่นะฟ้าคุยเรื่องน้องมันอยู่
ครับพี่เลิฟ
ตอนแรกเราก็ถ้าเราไม่เห็นกับตาเราก็ไม่เชื่อถูกไหม
ถูกอันนี้น้องมาเล่นให้ดูอะไรหมดเลย
เรา จะให้มันเล่นให้ดูใหม่ก็ได้
คือใครลองน้องมันอ่ะพี่อันนี้ผมไม่รู้
ไม่บอกไปก่อนไงบอกอธิบายให้คนดูฟังไง
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยนายกอ่ะผม มันก็เล่นให้นายกดูไปแล้วด้วยรอบนึง คนดูอยากเห็นน้องมาเล่นไหมล่ะจะดูไหม snipe หรือไม่ snipe อันนั้นผมไม่รู้เพราะว่าเกมนี้มัน snipe กันหมดอยู่แล้วมันไม่ได้มีกฎตรงนั้น
อ้าวไอตั้งไหนบอกมึงป่วยมาสตรีมไม่ได้ที่จริงมึงมาแอบ
ถูกไหมว่าผมไม่รู้หรอกว่า snipe ได้หรือไม่ snipe เนี่ย แค่ผมสร้างบ้านตรงเนี้ยคนดูเห็นมาคนดูเนี่ยคนข้างมาสร้างบ้านข้างๆผมเต็มเลยเนี่ยเขา snipe หรือเปล่า ไอเรื่องเกมเนี่ยมัน snipe หรือไม่ snipe ช่างมันเถอะครับ มันไม่ได้มีกฎตรงนั้น
เรื่อง snipe มันมีทุกเกมพี่ถ้าไม่ใช่ FiveM
เกม แต่ ใช่ผมว่ามันปกตินะคนดูติด FiveM เบียร์ FiveM มาหรือเปล่า คนดูจะดูใช่ไหมว่าน้องมาเล่นจะดูใช่ไหม
มาลีมึงด่าไอคนออกราคาข้าวโพดให้กูดิมันให้ราคากูถูก
โอ้จะไปให้
มันกดราคายับเลย
ก็ให้มันกดไปคนดูจะดูใช่ไหมผมจะให้มาเล่นให้ดู
มันจะไปยากตรงไหนอ่ะพี่ก็เข้าไป
ตาว่ามาหาผมหน่อยอยากไปสร้างบ้านใกล้ๆว่ามาหาดิได้ครับได้ครับได้ครับพี่แป๊บหนึ่งครับ
พี่ก็เป็นเนี่ย PVP กับน้องมันโชว์หน้า stream อ่ะ
มาพี่
ไอ้ดุย
ไม่ก็ไอ้ดุยก็ได้
ทำอะไรอยู่ อ๋อทำอันนี้อยู่ เอางี้ คนไหนที่คิดว่า PVP โหดๆบ้าง ลองกับน้องมันไหม ลองกับน้องมันไหมคนไหนก็ได้ที่คิดว่าในเกมเนี่ยโหดๆ
พี่ตอนนี้ผมก็ stream อยู่นะพี่
ไม่เดี๋ยวเรามาแชร์จอให้พี่ดูเลยก็ได้ให้กันดูไปด้วย
ได้ ผมแชร์อยู่แล้วพี่ผมแชร์อยู่แล้ว
ไอคิมโซฮาร์ดบอกว่าไปเองไปโลกในเองไปโลกอันนี้เลยไอคิมโซฮาร์ด
ตังค์ไม่มีพี่มี250
เอ้ย โอนตังยังไงนะพิมพ์คำสั่งอะไรนะมา trade ดิกด trade พี่มา
เทศ
ไปโลกมังกรไปแล้วก็ให้คนรับคนหนึ่ง
ได้พี่
มึงเอาของที่เซตที่มึงไปเล่นนะแล้วของ
ได้พี่ได้
เดี๋ยวรับก่อน
พี่ตาผมทำดาบไร้น้ำหนักเสร็จแล้วนะ
ได้ เดี๋ยวไอ้ฟ้ารอดูอะ มาเทรดมาเอาเงินมากดเทรดมายัง
เทไปแล้วพี่เทไปแล้ว
เดี๋ยวผมอันนี้ผมก็ดูมาแล้วผมก็ จะพูดยังไงอะว่าแบบ อยากให้คนดูเห็นไปพร้อมกันด้วยเอ้ยกดวางเงินยังไงวะ
ถูกแล้วพี่เมื่อกี้400ละ500
มันพิมพ์ไม่ได้อ่ะ
ไม่มันพิมพ์ไม่ได้พี่มันกดได้อย่างเดียวพี่ให้ผมมา1,000แล้วน่ะ
1,000เอาไป1,000ก็ได้อ่ะ กดได้ทีละ100ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว stream Discord ให้พี่ด้วย ฟ้าดูนะ ฟ้าดูน้องมาเล่นกันได้เดี๋ยวให้คนดูดูด้วยเลย
ผมดูใน stream พี่นั่นแหละพี่ชาย
อ๋อน้องมันไม่ขึ้นอ่ะน้องแชร์จอใหม่หน่อย
ได้พี่
ดูไม่กันน้องมันตอนแรกอะผมก็ไม่รู้ผมไปดูมาโอ้ยคอมเมนต์เยอะ
พี่มีผูไหมพี่ ผูหมด
ผูไม่มีว่ะมีแต่ในไปค้าเอาเองได้ปะ
ได้
มา ไม่มีย่านะ
ในวันที่เธอขอลาผมมีแต่ม้าผมขอโทษเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทพมาลีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก่งแต่ปาก
ไม่เคยลำบากเพื่อนฝูงนะ น้องอยู่ไหนอะ
ผมรับแล้วอะพี่เอ้ยผมทีพีไปแล้ว
มีอยู่27อันนะ
ได้ครับได้โอ้เฟื่อเฟื่อ
ดู
มีไรตั้งน้องมาไม่ทัน
จะดำอีก
เดี๋ยวดูมีอะไรตามน้องมาไม่ทันเดี๋ยวผมจะให้เฮียเขาดูด้วยไง ดูน้องมาเล่นตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะผมแบบ หูยเฮียยังไงก็โปรยังไงก็โปรมันเล่นโหดเกินไปอ่ะมันทั้งป่าเอนเดอร์โพทั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะฟ้าเนาะ
ใช่มันผิวแอดมินยังบอกเลยว่ามันผิว
ใช่
อ้อมคู่สวย
เองเล่นมากี่ปีแล้วนะไหมครับ
โอ้ยหลายปีเป็น10แล้วพี่
น้องมันบอกว่ามันเล่นมา10 ปีอ่ะ เดี๋ยวดูว่าคนดูลองดู step มันนะ
ไอต้าจอดำน้อง
ผม stream ทั้งหมดแล้วนะพี่
ติดแล้วขึ้นละ
เดี๋ยวดู ได้ยินเสียงตัวเองวะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่
ปิดเสียง stream เนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ได้ปิดเสียง stream
ปิดเสียงดิสปิดเสียงในดิส
เดี๋ยวผมปิดให้ดู เดี๋ยวผมจับจอภาพก่อน ทุกคนเห็นใช่ไหม เดี๋ยวผม เอาจอใหญ่ก่อน เห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวใครก็ได้เอาเองไปโลกนั้นเลยไปรอก็ได้เอาคนไหนก็ได้คนหนึ่งเดี๋ยวให้ดู
ไออ้วนตับพุงพรุยหน้าคอมไออ้วนตับพุงพรุยหน้าคอม
คนที่เขาจะไปเล่นกับน้องเนี่ยต้องรับสภาพนะถ้าของตายหรืออะไรอย่างเงี้ยเองค่อยไปคืนเขานะ
ต้าไหน
จะมีคนมาบ้านงานหรือเปล่าพี่เรา
ว่า ได้ที่จริง
พี่กับผมต้องไปยืนคุมไหม
สร้างบ้านหรอ
เผื่อมีคนมาบัวบ้านงานนะเพราะว่า
ดู
ดาบน้องมันสับอาวุธเดี๋ยวอาวุธคนอื่นตก
ไม่ต้องก็ได้พี่ไม่ต้องไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นึงเองเอาเต็มจอให้พี่เห็นได้ไหม หรือว่ายังไงวะมันอยู่ที่ดินวะ
อ่ะเต็มจอไหมพี่
เรื่องหนึ่ง
เอาไงอ่ะ
เอานั่นแหละเอาเต็มแล้วแหละประมาณนั้นแหละอ่ะ
โอเค
ไงเต็มแล้วเองลองเดินดูดิ มันค้างหรือว่าอะไรวะ ฟ้ามัน
ค้างอะไรพี่
ค้าง
แป๊บนะงั้นอ่ะแป๊บนะแล้วตีผมไปละ
แป๊บนึงนะบอกเขาก่อนดิว่าแป๊บนึง
เอ็งแชร์จอเต็มนี่น้อง
เออ เดี๋ยวรอน้องมันเล่นก่อนแป๊บนึงครับ
หรือว่าผม stream ใน TikTok อยู่อ่ะพี่
ใน TikTok
ได้ผม stream อยู่อ่ะ
อ่ะขอลิงก์หน่อยพี่ขอลิงก์หน่อย
ได้ได้
ขอลิงก์หน่อย อ่ะเดี๋ยวให้คนดูดูไปด้วยกันเลย จะได้เห็นไปพร้อมกันว่าแบบ อ่ะวิธีน้องมาเล่น step น้องมาเล่น โอเคไหม แล้วก็ให้เฮียณัฐนนท์เขาดูด้วย ส่งลิงก์มาดิ
ส่งอยู่พี่นึง ส่งแล้วส่งแล้ว
เอาแล้วมันโอเค มันดูไม่ได้ว่ะ มันบอกไม่พร้อมใช้งาน
อ้าวไม่พร้อมยังไง
ครับพี่
ไอ้ฟ้ามึงดูช่องน้องได้ป่ะใน TikTok อ่ะดูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่เข้าให้
พอรู้ว่ามีคนเก่งมา stream เลยนะ อีกไม่นานได้เข้า clan ชัวร์
ทำไมเป็นแบบนี้วะ
อ้าวมันก็ต้องธรรมดา มันก็ต้องเอาคนเก่งเข้าเนาะ
อ่ะอันนี้ก็ได้พี่อ่ะอันที่สอง
ไม่พร้อมใช้งานเหมือนกัน
อันที่สอง
ไม่พร้อมใช้งาน อ่ะลองแชร์ใหม่ดิ ลองแชร์จอใหม่
ไม่พร้อมใช้งาน
เออ กดแชร์จอทำไมเหรอน้อง กดแชร์ใหม่ดิ
ไปเลย
อ่ะได้แล้ว อันนี้เห็นแล้ว นี่เห็นแล้วเอา
เห็นแล้วใช่ไหมพี่
อ่ะเห็นแล้ว อ่ะ เอาสักคนอ่ะเรารอเขามาสักคนก็ได้
เนี่ยพี่ด้านหน้าน่ะ
อ่ะด้านหน้าคนไหนไหนเดินไปหาเขาก่อนดิ
ไม่จอกูหมุนวะกูดูผ่านช่องพี่ตาแล้วกัน
ไหนคนไหน อ่ะพอบอกเขาพร้อมก็ได้อ่ะ บอกเลยว่าพร้อม อันนี้คือใครอ่ะคิมโซฮอตเหรอ
คิว
มันชื่อคิมโซฮอตนะหรืออะไรอ่ะ
ไอคิวโซฮอตที่ไอคิวโซฮาที่อยู่ตีเดียวพวก1209ไงพี่
อ่ะอ๋อ อาจจะได้เห็นไปด้วยกัน เอ้ยมึงปรับอะไรเนี่ยน้อง
ปรับไอเสียงมัน <laughs> ไม่รู้พี่
เดี๋ยวเราดูนะ คนเอ้ยแป๊บนึงนะเขาบอกให้พี่กด F3 คืออะไรวะ กดอะไร F3 F3 ได้ไหมครับกด F3 บอกมันกด F3 หน่อย F3 คืออะไรวะน้อง มึงกดดิ
เนี่ยอ่ะกดละ
เฮียเขาบอกว่ากด F3 อ่ะ
เนี่ย
เราเล่นเอาเริ่มเลยก็ได้บอกดูกันเลยก็ได้
พี่มาลีทำไมเล่นเกมเก่งจังครับ คนอะไรเล่นเก่งทุกเกมแถมหล่อรวยอีกไม่ต้องยิ้มกูพูดเล่น
ดู
เฮ้ยทีเดียวมึงตายเลยเหรอ
เล่นตามสเต็ปมึงเลย
เฮ้ย
ถ้าลูกพี่เต้ไม่ยิงหมาแล้วขายช่องก่อนพวกนี้โดนหมด
โหดครับเนี่ย
เฮ้ยเขาจะตายแล้วนะ นิดเดียว อุ้ยสุนจัดสุนจัด เลือดเหลือ20แล้วนะ
ลองใครหลายๆคนก็ได้เดี๋ยวของไอ้พวกเนี้ยไอ้ Ender Pearl พี่มีอยู่
Ender Pearl นี่มันต้องมาฟาร์มใน DN อย่างเดียวเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
กูมาฟาร์มไว้บ้างดีกว่า ไอ้เหี้ยเราใส่กางเกงเพชรด้วยมึงหยาบเกินน้อง
ของมันไม่ใช่ของอันนั้นด้วย
ใส่ของไม่เต็มด้วยไอ้เหี้ย
ผมก็ดูมาเล่นวันเนี้ยเล่นไก่ดุยอะ
อุ้ยศูนย์50 เปอร์น้อง47เขามี regen เลือด
นี่ก็เล่นเก่งนะเนี่ยไอ้คิมโซฮอตอะไรนะ วุฒมันแรงอยู่เนี่ย ดู
พี่ว่าเองจะไม่ไหวก็ตรงที่ของเองจะหมดเนี่ยแหละน้องพี่ว่า มันวันที่ของใครหมดไป ถ้าจังหวะไม่ดีอ่ะ
โอ้โหไอ้
มันสับของพี่มันสับของ
แล้วกูต้องเล่นสับของงี้ปะเนี่ยไอ้กูจะเล่นได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องเล่นแบบนี้เลยพี่ถ้าเล่น
โหดคู่เลยว่ะ
พี่ก็ต้องบินหลบไปหลบมากินแอปเปิลทองอ่ะ
เห็นป่ะจะตายแม่งบิงอีกอะ เห็นป่ะ โหต้องดูเลือดอีกไอ้เหี้ยดูดิเอาเกา ดูดิ เอาดู เห็นป่ะจะตายปุ๊บวิ่งหนีวาร์ปสับ เห็นป่ะ เหมือนมันเหมือนเองตั้งปุ่มไว้ว่าแบบเวลาตายแล้วแม่งอะไรไม่เล่นก่อนตั้งใจเล่นก่อน โดนครอบ โอ้โหแม่งตายหลายทีแล้วเนี่ยเหมือนมันตายแล้วมันต้องตั้งไอ้ตัวไอ้เหี้ยเนี่ยตัวตุ๊กตุ่นอะ โอ้โหไอ้เหี้ย อ๋อ เนี่ยอ่ะ น้องมันก็เล่นกันอย่างเงี้ย ตอนแรกผมก็คิดว่าตอนแรกเหมือนว่าโปรเหมือนกัน เห็นปะจะตายมันอยู่ที่ step ไหมครับคนดูผมว่า อันนี้เกี่ยวไหม step ฟ้าคิดว่าไง
อุ้ยเจ้าของเขาโหดจัดเลยว่ะพี่
ไปอยู่ที่ step นั่นแหละ
เออของ
เอางี้น้องเอาแบบสูสีไหมเองมาเอาของพี่ไปใส่ปะแล้วก็
ของพี่เลยเหรอ
แล้วเล่นก่อนให้น้องมาเล่นดูก่อนมัน
เล่นก่อนเล่นก่อนก็ได้
เออมันเล่นมาลองดูเฉย เนี่ยมันตายมันก็ปรับเห็นปะ
สับของมันจะยากอะไรวะ
ตายก็เห็นปะมันสับ
กด QQ ดิแต่อย่าลืมซื้อสับไวเลือด132
เห็นปะมันสับอย่างเร็วเลยอ่ะเห็นปะมันตายบ่อยนั่นน่ะมันสับ
เวลาตัดตายมันต้องเอาตัวไอตุ่นมาชุบครับ
ครับ เห็นปะชุด Nether มันก็สู้ได้นะเว้ยพวกชุด Nether อ่ะ แต่ว่าของเติมมันก็มัน off มาหรือเปล่าไอเนี้ย เห็นปะ
ไม่ตีเขาของเต็มอยู่แล้ว1209พี่
โอ้โหไอ้เหี้ยดูมันสับเด็ดสับไอ้
แต่น้องมันก็สู้สูสีอ่ะ
เอ้ย
อุ้ยโม ตายนะ
โหเกือบอะ ไอ้นี่ก็เล่นเก่งนะไอ้คนที่เล่นน้องมาเล่นด้วยไอ้นี่เล่นโหดนะไอ้คิมโซฮอกเนี่ยคิมโซฮอกหรืออะไรเนี่ย
คิวโซฮาร์พี่
ดู step น่าจะตายเขาจะตายนะ ตายปะวะ อุ้ยตายน้องมันตายอีกแล้วเห็นปะ มันจะตายหลายรอบแล้วนะ
ศูนย์โดนศูนย์เล่าเหลือ16น้อง จะตายแล้ว
ดูดิมันหามันตี Ender Pearl เพื่อหาที่เปลี่ยนอะดูดิ step แม่งได้ทั้งคู่โอ้โหแล้วกูอะไอ้เหี้ย กูเหลืออะไรอะกูมาเล่นอย่างนี้เหรอเวลา PVP เหี้ย
มีข้อฟักทองด้วยเหี้ย
เฮ้ยเขาจะตาย เขาจะตาย เขาโอ๊ยเขาจะตายเมื่อกี้เขาตายเขาตายแบบฟ้าเมื่อกี้น้องไอ้นั่นตาย
ไปรอบไงฮะ
ใช่ใช่มันสู้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
กูจะตายนะ ย้ำอีกไม่กี่ทีตายนะ
ตาย
เรียบร้อย
ตายแต่ว่าเปลี่ยนมันใส่นั้นทันไง
เออ
เก่งคู่อ่ะ เนี่ยเห็นปะ
เลือดไม่เด้งนะจะตายนะ
ลองปรับของ เห็นปะจะตายเนี่ยเลือดไม่เต็มต้องไป Ender Pearl ไอ้เหี้ย Ender Pearl
แต่ชุดเองสู้ไม่ได้เว้ยเองเอาชุดพี่ไปใส่ไปน้องพี่ว่าสูสีอยู่ถ้าเองใส่ชุดพี่
พอแล้วเอาแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วฟ้ามันทำให้ดูเฉยๆให้คนดูดูเฉยๆไง
เข้าใจอยู่
บางคนเขางงว่าทำไมอ่ะน้องมันสับอันเนี้ยเร็วไอตัวตุ๊กตุ่นอ่ะตามจริงมันต้องตายแล้ว เก่งคู่อ่ะอันนี้คนดูเฮียอยู่ไหม เฮียคิวก็เมื่อวานกลับที่โดน 4-1 เฮียคิว
มันมีเด็กบอกว่าเมื่อวาน 4-1 ได้ไงวะเห็นวันนี้เล่นกัน 1-1 สูสีจัด ผมว่ามัน timing ด้วยว่ะ
ยังไงนะ
มัน ก็เขาบอกว่าไอ้
โอ้เกาะแตกหมดอะพี่ เกาะแตกหมดอะ
แตกหรือหล่น
แตกพี่เกาะแตกเกาะแตก
เกมเดียวที่มาลีจะเป็น
เกาะมึงออฟใหม่โคตรเยอะเลยนะ
แตกหมดตัวไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรผมออฟใหม่ไม่เป็นไรมันเป็นชุดธรรมดาชุดเพชรธรรมดา
โอ้โหเกาะแตกไอ้เหี้ย
เกาะแตกหมดตัว
แต่ชาร์จดีอะแต่มึงชาร์จมันชาร์จมาดีนะ
ดีดีพี่ดีดีจัดเลย
timing เมื่อวานน้องมันดีด้วยคือเขาสี่คนเขาแบบปวดหัวหาคนคนเดียวแล้วเขาตีโดนกันเองด้วยเว้ย
ออฟเขาไม่ค่อยดีไงเมื่อวานอ่ะเขาแบบเป็นชุดเติมธรรมดา
วันนี้เขาอัดมาเต็มกราฟแล้ววันเนี้ย
ดูดิมันใส่ผมใหญ่เลยดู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 คนนี้ไม่ไหวคืออะไรครับนี่ดูดู
ไม่เป็นไร
ทีหนึ่งเลย
มาเองมาชุดพี่ไปใส่ไหมพี่อยากเห็นเองอะแบบเต็มเบลอะ เอาปะ
ได้
มา พี่ตาดาบพี่ออฟอะไรให้น้องมันยืมไหมผมอยากเห็น
โอกาส
เล่นแบบเต็มกราฟ
ของกากของเฮียนัทนนท์อะโหด
เอาแล้วคืนไปแล้วเหรอ
คืนไปแล้ว
พี่คืนแล้วผมคืนแล้ว
อ่ะชุดพี่ ให้เองลั่นเลยอ่ะ เองเล่นเคียวเองปะหรือว่าจะเล่นดาบพี่
พี่ชุดพี่ไม่ได้ออฟอะไรเลยนะพี่ ชุดพี่ไม่ออฟอะไรเลยนะพี่
เอาได้
เฮ้ยคนดูแล้วผมต้องเล่น step แบบนี้เหรอ
พี่ไม่ไหวแล้วพี่เขาออฟเต็มจัด
ใช่เหรอ
ไม่ไหว
พี่ตา
พี่เอาไปเลย
โอ้แล้วมาดูชุดกูดิ
ไม่ไหว
ชุดกูยังเอาไปเต็มเลย
ไหวป่ะชุดพี่ตาไหว
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไหวหรอกของกูเนี่ย ดูเสื้อกางเกงโอ้โห
เฮ้ยไหว
ฟ้ากางเกงไม่ออฟรองเท้าไม่ออฟ
นะพี่ชุดเก่าผมมาโหดกว่าชุดเติมพี่ตอนนี้
หักหน้ากูจัดเลย
ใช่ชุดเก่ามันโหดกว่าชุดเติมอีกอ่ะ โอ้แตกหมดด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยของ
เอ้ยเคียวผมไม่ออฟเลยนี่ผมตีเขาตายได้ด้วยไอ้เหี้ย ได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาก่อนเราเอาสวยๆก่อน
เคียวทำไมมัน damage เท่าอันเนี้ยน้องมัน
damage 36
เท่าดาบ
เท่าดาบเลยครับ36เขาเล่นเป็นด้วยเขาสับค้อนเขาสับไอ้นี่ด้วยเขาสับดาบสับค้อนสับขวานด้วย เขากันทุกอย่างแบบถ้าผมใส่ออฟไอ้กันดาบกันไอ้นี่ไปเขา
คือยังไงนะถ้าสมมุติว่าพี่ถือค้อน แล้วเองใส่กันค้อนพี่ก็ต้องสับเป็นดาบถูกไหม
ใช่ใช่มันมีอย่างนี้ด้วยเขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็น
ถ้าสมมุติว่าพี่ใส่ดาบเองก็ต้องใส่
ใช่ก็เอาค้อนไปตีพี่ไงพี่เอาค้อนเอาเขียวไปตีพี่
อ๋อ
ใช่
เอางี้บอกวัดเบฟเลยใส่เซต netherite แบบไม่ off ดาบไม่ off แล้วก็วัด step เลย
โอ้ย
อย่างนั้นอะมัน
เลยเหรออย่างนั้นต้องมี
เขาก็ไม่ได้โกงกว่าเองด้วยถูกไหมล่ะ
ได้อย่างนั้น มีน้ำยาปะล่ะ
ไม่
ได้น้ำยาไหมพี่
ไม่เกี่ยวกับติ่ง1209หรืออะไรคนดูวันนี้ผมก็จะมาบอกให้ไม่ใช่มาทะเลาะกัน
ใช่
ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกให้น้องมาตามจริงอ่ะผมก็คิดว่าโปร แล้วทีเนี้ยได้คุยกับคิวก็บอกว่าเนี่ยเขาทำให้ดู แล้วเขาเล่นให้ดู มันเล่นให้ดู แล้วก็ฟ้าก็เห็นพี่ก็เอาภูมิมาดูด้วยถูกไหม
เห็น
ถามดุยก็ได้ถามดุยไอ้ดุยก็นั่งดูเล่นกับไอ้ดุยนี่แหละ เฮ้ยแล้วมึงไปทุบของพี่ทำไมอ่ะ
นะโทษทีพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยหิวหิว